สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีไทยพี่น้องบ้านเฮานะครับ ผมบ้านนัสว่างได้ดีครับ กะมาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับเนาะ กะบ่มีหยังหลายครับกะพาอาหาร เฮ็ดในอยู่ในกินใส่แรงใส่งานคือเก่าเฮานี่ล่ะนะครับ มื้อนี้กะ นี่ ได้ขาหมูมาเอาเข้าไป นะครับผมนี่นี่เบิ่งใกล้ๆนี่ได้ขาหมูมามื้อนี้ แล้วก็ มี วุ้นเส้นใส่น้ำนะครับแล้วก็ มื้อนี้สิเอาเป็นเมนูแบบ ง่ายๆบ้านๆดีกว่านะครับ เป็นขาหมูนึ่งวุ้นเส้นนะครับเนาะ นี่วัตถุดิบเราก็ได้แล้ว นะครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันนะครับเนาะเดี๋ยวบ่าวนัทขออนุญาต สับขาหมูยังให้เรียบร้อยก่อนจะมาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ครับผม บาดนี้เขาก็ อ่าบ่าวนัทก็ นี่ครับสับหมูแล้วนะครับเนาะ อ่าเตรียมเครื่องแล้วนะครับ อันนี้สูตรบ่าวนัทสิใส่หอมหัวใหญ่น้ำและใส่พริกแล้วก็ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เครื่องแกงหรือเครื่องนึ่งเขานะครับเนาะ มันน่าจะ มีมีข่านะครับ มีหัวสิงไคนะครับหรือว่าตะไคร้เขาเนี่ยแหละครับ นะครับ พื้นบ้านเขาจะเอิ้นหัวสิงไคเนาะครับเนาะแล้วก็ อ่ากระเทียม แล้วก็บางทีก็สิใส่นี่ครับพริกแห้งน้ำจักหน่อยนะครับ เพิ่มรสชาติหรือสีสันเข้ามานะครับเนาะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็สิตำละบัดนี้ ครับ ครับ หลังจากที่ อ่าบ่าวนัทตำ นี่ เครื่องแกงแล้วนะครับเนาะบาดนี้ อ่าขั้นตอนต่อไปเขาจะเป็นการ ปรุงรสนะครับ ปรุงรสเสร็จเขาก็จะนึ่งเลยว่าเข้าไป นี่ เครื่องแกงตำแล้วนะครับ อ่าวุ้นเส้นเขาก็แช่น้ำเลยผักยังเขาเตรียมหมดแล้วนะครับเนาะ เอาไม่ว่าอะไรขั้นตอนต่อไปก็ อ่าลุยแล้วครับบัดนี้ปรุงเลย อ่าขออนุญาตวางกล้อง ลุยเลยมา นะครับเครื่องแกงเครื่องแกงเน้นๆนะครับเครื่องแกงหลายๆนี่โอ้ หอมนะครับ เครื่องแกงเน้นๆ ดับกลิ่นคาวได้ดีมาเข้าไป ดึงออกมาก็สิหอมห่วยๆมาเข้าไป นะมานี่ ขออนุญาตใช้มือนะครับมือล้างแล้วสะอาดเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไป เครื่องแกงเสร็จแล้วนะครับ น้ำปลานะครับกระซวกเลย กะเอาเข้าไป เกลือป่นเล็กน้อยนะครับไม่ต้องใส่ไหลนะครับ อ่าประมาณนี้เนาะ นะครับ น้ำมันหอยครับใส่ลงไปเลยครับ อันนี้ก็ประมาณสัก สองช้อนโต๊ะประมาณนี้นะครับเนาะ อ่าแล้วแต่ไผ่ที่มันหมักนะครับเนาะ สูตรสูตรมันบ่ตายตัวครับเพื่อนพี่น้องครับ อ่าซีอิ๊วนะครับ หรือว่าซอสปรุงรสเรานี่แหละ นะครับ อ่าจานละสองช้อนโต๊ะตีไปเลยครับ น้ำปลาใส่แล้วนะครับ เพราะนั้นใส่ซีอิ๊วดำน้ำเด้อนะครับเป็น ซีอิ๊วหวานหรือว่าซีอิ๊วดำนี่แหละ หยอดตรงนี้จะหน่อยนะครับ ขอให้มีสีสันแง่นิดนึงนะครับไม่ต้องเอาใส่หลายนะครับประมาณนี้เนาะ อ่า รสดีนะครับ อ่าพริกไทยห้วยหนาเนี่ยจะหน่อยประมาณนี้เนาะครับเนาะ ห้า ชูรสเล็กน้อยนะครับ เพิ่มสีสัน เพิ่มรสชาติเพิ่มสีสัน น้ำตาลนะครับผม น้ำตาลหรือว่าเป็นน้ำตาลสายขาวก็ได้น้ำตาลสายแดงก็ได้ครับแต่ว่าเวลาใช้น้ำตาลสายแดงนะครับเพราะว่า ให้ความหวานแล้วก็ความนัว ดีกว่าประมาณนี้ครับเนาะแล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะครับเนาะ อ่าประมาณนี้ครับ อ่าเรียบร้อย นะครับผมขั้นตอนต่อไปก็ นะครับ คนให้มันเข้ากันขยำนะครับแต่ว่าขออนุญาตพ่อพี่น้องนะครับได้ใส่มือเปล่าด้วยครับแต่ว่าล้างแล้วหรอวะ นะครับ <laughs> บ่หัวหัวมวนนะครับเนาะ อ่าประมาณนี้นะครับเนาะเครื่อง เครื่องแกงในหลายเติมมันไปเน้นเครื่องอย่างเดียวนะครับเพราะว่า อ่า รสชาติหรือว่าถ้ามีเครื่องหลายนี่ รสชาติมันจะออกมาดีประมาณนี้นะครับเนาะอาหารเนาะ กะ หรือว่า เรียกแต่สูตรไผสูตรมันเนาะครับเนาะมันบ่ตายตัวบ้านเรานะครับเนาะ เพราะว่าที่บ่น่าใช้เครื่องหลายคือว่าเพราะว่ามันเป็น ขาหมูนะครับเพราะว่า มันเป็น อ่าชิ้นส่วนที่เขาเสามาแล้วมันหนาเนี่ยก็ก็เลยใช้เครื่อง หลายแหน่น้อยเพื่อที่จะให้มันเข้าถึงเนื้อนะครับ แล้วก็เวลา รับประทานหรือ กินหรือว่ารับประทานกับข้าวเนี่ยมันจะได้ถึงเนื้อถึง อ่าถึงเครื่องแกงถึงรสชาติ ของอาหารประมาณนี้นะครับเนาะมันก็สูตรไปสูตรมันเนาะครับเนาะบ่ตายตัวนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะครับบัดนี้ มาก็จะเอา พวกนี้ครับหอมนะครับ หอมหัวใหญ่โรยหน้านะประมาณนี้นะครับ บอกแล้วมันที่ใหญ่ห่างคือว่าอะไร นะครับ อันนี้ก็เป็นใบมะกรูดฉีกซะเลยครับ ขาหมู นึ่งวุ้นเส้นนะครับ มื้อนี้ อ่านี่ครับอีกอย่างหนึ่งนะครับขึ้นช่ายนะครับโรยหน้า อ่า พริกนะครับพริกแดงโรยหน้าเพื่อสร้างสีสันนะครับด้วยรสชาตินะครับ แต่ว่าวุ้นเส้นนี่บ้านนาสิ เอาไว้ถ้า ให้ขาหมูมันสุกประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไว้ช่วงท้ายนะครับเพราะว่ากันหนึ่งตอนนี้วุ้นเส้นเขาสิเปื่อยนะครับ อ่ะจะว่ากันนะครับเนาะ อ่ะ ครับบัดนี้ขั้นตอนต่อไปก็ เขาสิหนึ่งแล้วเราไปนะครับเพราะว่าเอาขึ้น อ่าซึ้งแล้วนะครับ บัดนี้ก็สิหนึ่งเด้บัดนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันนะครับเนาะว่าหน้าตาออกมาอย่างไรนะครับ ครับผมบัดนี้เขา หนึ่งได้ที่แล้วเนาะไปเนาะบัดนี้เขาจะเอาวุ้นเส้นใส่มันเข้าไป เพราะว่าคันใส่ตั้งแต่แรกแล้วมันหนึ่งนี่ วุ้นเส้นเขาสิเละนะครับ วุ้นเส้นเขาสิเละมันเข้าไปนะครับแล้วก็มาแล้วก็ให้เบิ่ง หน้าตาสีสันนะครับ ของที่เขาหนึ่งนะครับ นี่โอ้เป็นไงครับพี่น้องครับ สีสันออกมาน่ารับประทานนะครับเนาะ มานี่ก็ขั้นตอนต่อไป นะครับผมก็ คือว่า เอาวุ้นเส้นใส่ หนึ่งอีกประมาณยี่สิบนาทีก็ อ่า เสร็จแล้วนะครับเนาะ อันนี้ ก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าสูตรไผสูตรมันนะครับเนาะ เพราะว่า บ้านอาหารอีสานบ้านเขานี่มันสูตรบ่ตายโตนะครับ นี่แหละเพิ่นเอิ้นว่า ถ้าเป็นนี่แบบนี้ก็ อ่าขาหมู นึ่ง วุ้นเส้นนะครับเนาะเป็นเมนูบ้านๆเขาเนาะครับเนาะ อ่า ประมาณนี้นะครับเนาะ เดี๋ยวมากะ อ่า เสี่ยวซ้อน เกียร์ใส่ปกหน้าไว้ให้มันหุ่มนะครับเนาะ อ่าบัดนี้ก็สินึ่งอีกจัก อ่ายี่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวจะมาพ้อกันนะครับหน้าตาออกมาสีสันเป็นไงจะมาเบิ่งกันนะครับเนาะ อ่า อ่าครับผม ผ่านนี้ก็อ่า วุ้นเส้นเขานะครับเนาะ อ่าสุกเปื่อยได้ที่แล้วว่าไปแล้วก็หมูเขาก็เปื่อยได้ที่แล้วนี่ เห็นบ่ครับโอ้ไอทวนๆนะครับ หอมห่วยๆนะครับ นี่ครับคือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับเนาะบาดนี้ก็ จะเป็นการหาปลาเข่ากันเอาไป นะครับ กินข้าวนำกันเด้อพ่อแม่น้องครับ นะครับ อ่าสุดท้ายแล้วนะครับเนาะมื้อนี้ เป็นเมนูบ้านๆคือกันนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ นะครับหมูขาหมูอบวุ้นเส้นนะครับประมาณนี้เนาะครับเอ้ยบ่แม่นอบ นึ่งวุ้นเส้นขาหมูนึ่งวุ้นเส้นนี่โอ้ สีสันออกมาน่ารับประทานหมูเขาก็สุกเปื่อยได้ที่แล้วนะครับเนาะ อ่ะ สุดท้ายแล้วก็สิ ลาจากพี่จากน้องนะครับเนาะมื้อนี้ก็ ข้าวหน้าก็บ่มีอะไรนะครับก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเราสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนมีโชคตลอดปีนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์หน่อยเด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ